เนี่ย
เอาขึ้นเร็วแท้
เอาหมดหน้าที่พวกเราสองคนแล้วนะครับส่งมอบความสุขให้กับบนเวที
ค่ะ
มอบหน้าที่ให้กับศิลปินที่ท่านรอคอยรอยคอ กับสาวน้อยมหัศจรรย์
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
เชิญครับ
เด็กตาดำดำหอบวูดมสามเรียนจบกศน ภาพจำคือหนัง
มึงจะมาเด็กตาดำๆอย่างเอ๊ะ
โอ้ยตกไอ้กินแม่มึงไง
ไว้
เบรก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  เฮ้ยคุบคุบ
เห็นลูกข่อยบอ
โอ้ยมาเด้อขวัญไปกินตับกินปอดมึงเด้อเว้ย
หวัดดีจ้าพี่น้อง
โอ้ ใส่ละ
ใช้ละลูกข่อย
พี่กองออยอยู่ทั้งไตเพีย
ไหวมึงลงไปหาที่แตกตีเบอร์
โอ้ยหมายัน
นั่นแม่มึงนี่ล่ะ
ที่อู้ อุ้ยมาหน้าแดงปานคอยแถวบ้านเนี่ย อู้ยว่ามันหีหมูขึ้น
จะเป็นหมวกเข้าท่วงตาแม่ครับเนาะ
ขายดีเพราะอะไรใหญ่
คนขายทั่วไม่ได้ขายดี
ขันขายดีสินาแดงจึงครึ่งยังสั่นจี
ถ้าสูสองคนได้กันกูว่ามันมุดน้ำพ่อกันอยู่ใส่พวกกูว่า
ยืนเบิ้งเล่าซ้ำแย่งกระจกเลยเดี๋ยวนี้
ได้ยัง
เอาบอกทั่วไม่กินจะทงเลย
นะเขาเอามาขาย
เอ้ยยี่สิบ
ยี่สิบ ปอบมึงเอ้ย ให้น้องให้นุ่งสแตกที่ซื้อกับอะไรน้องประเทศผู้ใส่คนให้คนให้
เอาขึ้นรู้จักว่าเราคนไห้คนไห้
ใส่ ใส่หลับผู้ใดเสียเงินให้ควักข่อยไว้ไว้
ไปเหยียบเล็บเพิ่นซะแล้วนะนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน้ำบ่อาบบูคนเข้าไปประเทศเหนียว เอิ้นลูกเจ้ามาทำไมยาย
ยังก่อนแม่
มาแม่อีเบอร์
หาพ่อ หาพ่อพ่อ ก็จะมาเอาไว้เลิกแต่เงินอยากจะเขียวนะเถอะ ขันเฝ้าคือบ่ผ้าน้ำแต่เที่ยงพุ่น
เอ้าเพิ่นมีซ้อมเพิ่นมีซ้อม
ห่วย
พุ่นน่ะเพิ่นเตรียมให้แล้วอยู่ทั้งหน้าไกลๆพุ่นเพิ่นเตรียมแล้ว
โอ้ย มาเปรียบเทียบเขาเป็นเขียดเป็นอย่างไปผู้เพิ่นผู้เพิ่นกบไง เอา
มาขึ้นมา
มาเอาข่อยขึ้นได้ใหญ่
มาเอ้ยแม่มึงกูแม่มึง
อึ๊บ
เออ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ตั้งขึ้นตั้งตด
มาดิ
มีลูกก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นพี่น้อง
เอาคือสิบ่คือ
ตั้งแต่ข่อยท้องมันพุ่นน่ะข่อยสิเว้าสู่ฟัง
เป็นหยัง
คนอื่นเขาท้องเขาอยากสมอยากบักขาม
เจ้าเด
เออ
คอนคอยที่ท้องนี่นี่ข่อยอยากขี่อยู่หมดมือ
ว่า
เอาก็คือว่ากิน
แล้วพอมันออกมาหน้าตามันเป็นจังซี่
ว่ากินแม่เจ้าอยากขี่คือแม่ข่อยบ่
<laughs> อ่ะอันจังจีนี่
เอาไป
ฮะ
ได้
อีนางเวอร์
อะไรโอปาด
ไม่อย่าง
สมซื่อสมเกียรติสมศักดิ์ศรีตลอดเนาะ
เออ
สมอย่าง
เอางานไงดินี่
งานใหญ่ตัว
คุณท่านสอสอกับมาไหม
โอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
ไหนล่ะ
สังกะสี
ว้าย
โอ้ย
แม่มึงให้กูไหวชักกะฉี ปกติแหละธรรมดานี่จัดงานแบบนี้เพิ่นจะจูดผู้ดิ
เออ
โอแมนครับ
เอาคือจังมาขึ้นอยู่พ้นท้อง
อยู่พนทอง
บ้านผู้ขึ้นมางามเลยต้ม
ยิ่งใหญ่อลังการเลย
ต้มต้มเออ
เออตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เออ
อันนั้นคอยเอิ้นผู้ได้หัน
เมื่อนี้ เอาอยู่นี่เพิ่นก็เอิ้นผู้เอิ้นละ
อยู่บ้านนี่ก็เอิ้นผู้
เอิ้นผู้ครับปทุมราชก็เอิ้นผู้ครับ
เอาอยู่พ้นท้องเพิ่นคือบ่เอิ้นผู้
เอาเพิ่นเอิ้นหยังขนาด
ไม่จับแล้วคอยไปยืนซื้อของอยู่
เออ
ไม่ใหญ่หนึ่งอยู่ข้างๆเพราะเขาจุดพูดตุ้ม อุ้ยหีล้นพะนะ กูก็เคลียร์หาแล้วกูก็ได้
หาหยัง
หาหีเปิ้น
โอ้ยสาธุแม่ถือหวยหมดแดงนะแม่
พี่น้องเอ้ยอันหีมันบ่หยาบ
แน่มันบ่หยาบที่ไปเสโอ้ยเด็กๆหน่อยก็มีแม่ยาแม่ยิ่งก็มี
เอามีอยู่มันบ่หยาบดอกหีนั่น
มันบ่หยาบไม่สิบ่หยาบเลยนี่
มันหยาบจะได้เนาะ
อืม
หีคักๆไหม
แน่เจ้าเว้าดูปานนั้นหลาย
มาพี่มาพี่จะเอาอย่างสู้ฟังอีเบอร์นั่นเพิ่นเอาตังค์มาให้เรา
เออเห็นบ่นั่น
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
โอ้จับมือแน่
อุ้ยรูปรอพร้อมใจดีพร้อม
ให้ผู้เดียวลง
ไม่ว่าใจดีจะได้หัวก็ขายที่ได้เนี่ย
ให้ผู้เดียวให้ผู้เดียวใครหำโป่งขางหนึ่งเด้อ
นี่นะ อุ้ย นี่ว่าจะเพิ่นว่าเจ้าของที่นาราชาที่ดินร่ำรวยมั่งมีเงินทองขายทรัพย์สินได้ขายอะไรล่ะครับ
ขายที่นอน
โอ้ย
โอ้เป็นพ่อค้าขายที่นอน
เออ
คอยให้ขายหอดเขาแหงผมก็ยังบอกคุย
พี่บอกมันนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่อย่าง
เป็นจะไหนมือนี่วันที่เท่าไหร่ล่ะนี่
วันนี้
วันนี้วันที่สิบแล้ว
หวยออกวันที่เท่าไหร่
หวยออกวันที่สิบหก
สิบหกบ่เอ้าสิบหกนี่ก็สิฮอดแล้วเด้นี่งวดที่แล้วมีผู้ใดถือบ่
จ้า ไอ้ บิดจัด
มีจัดมันบ่ถือแล้วเวลากองฉลากเขาออกก็บ่พากันฟัง
มิดจัด
เอากับฟังซุมือได้จังหูจักว่าเลขออกตัวไหน
มันบ่แม่นฟังแนวนั้น
สี่หนึ่งแปดงวดที่แล้วนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับพี่น้องเพิ่นบ่ถือนี่แหล้ว
เอาเป็นสิบ่ถือ
ย้อนหยังหูว่า
ย้อนหยังครับ
กองฉลากเขาประกาศบอกเราบ่ฟัง
บอกวางไหน
ตอนเขาจะออกรางวัลที่หนึ่งเขาจะประกาศเลย
ประกาศว่า
ว่าไหน
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมวดทั้งหกหลัก เขาเสี่ยงไปเบิดแล้วแม่
โอ้ โอ้ยเนาะ
ก็เลยบ่พากันถือจักเทื่อ
นายปอซีซื้อเลขเด้
เออ
ไม่อย่างบ่เนี่ย
นี่นี่ก็ขายที่คือกันนี่นี่ก็ได้
โอ้อันนี้ขายบ้านหรือขายที่หน้า
เออ อันนี้ก็ที่นอนปิกนิกเหรอซ่อมเบิ่ง
อาจิมาจิมาบายหีกูไปนะ
โอ้ใหญ่กว่าเจ้าหุ่นเด้อ
อุ้ย
คอยเป็นคอยเป็นผู้หญิงซื่อๆได้นี่
เออ
แสดงเป็นผู้หญิงซื่อๆเด้
เออ
ว้ายอย่าให้ว่าฮอดนั่นนะ เออเออเออ
ถอดออกแล้วทั้งเข้าตาดอนออกคุณได้นี่
ว่ายังดอกผัวเก่ากูกูหยอกได้ฮะขอมาเกี่ยวเนี่ยเรากูจะค่ายให้เดี๋ยวนี้สักวันเหรอ
เอาแม่กระต่ายอย่างก่อนให้ถามเนี่ย
กระตาไม่ไพ่ลูก
โอ้ย
เออมือนี่ห้องน้ำห้องท่าเป็นจะได้สะดวกสบายว่าคือกวางคักแต่ว่ามันทุ่งกุล่าล่องไห้
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องไปทั้งหลังนี่เห็นขาวๆพยองพะแยอยู่รอขางกันแท้นั่นจะขึ้นมาพ้นหมายบ่วงเด้อ
เพิ่นเฮ็ดหยังกันน่ะ
ระวังตีนดีๆ
เฮ็ดหยัง
เผยเหยียบเข้าไปหาเหม็นห้วยโรดเลยนั่นน่ะ
เป็นหยังเพิ่น
ห่วยมาขึ้นอยู่พ้นท้องนี่ไปเข้าห้องน้ำ
เป็นหยัง
เออ
กูก็ปวดแห้งแห้งเนาะ
เออ
ห้องน้ำก็มีหน่อยบาดเนี่ยคนก็หลายบาดเนี่ย
เออ คนกะหลาย
ปวดแห้งหลายกลุ่มท้องกูจูกูจูทั้งศูนย์ให้เจ้าของกูก็ให้ให้เจ้าของพร้อม
ให้เจ้าของพร้อม
เออ
เออมันเห็ดมาหาแม่มึงว่าหูขี่นี่กูว่าบัดนี้พอไปหอดห้องน้ำต้นแล้ว
ไว้ เออ
ปิดประตูทุกห้องบ่ว่างบัด
มีเจ้าของผิดหมดเลย
กูปวดแห้งหลายเคาะประตูก๊อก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 
ปึ้ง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 
ผู้อยู่ทางในตะโกนออกมาเลย
ว้า
คนมีคนมีพะนะ
โอ้
ศูนย์หลายกูก็ว่าขึ้นแล้ว
ว่าจังไหนล่ะบัดนี้
คนจนขี่บ่ได้ไปปอบมึงไอ้กูว่า
เขาบ่ได้ว่าจังสันเขาว่าข้างในมีคน
เอาข้างในมีคน
เออ
ที่
กับว่าพ่อคือคอยดอก
ยังไง
อยู่วัดนี่
เป็นหยัง
วัดเนี่ย
ห้องน้ำระบบสัมผัส
เอามันเป็นจะไดอีกเด้อ
ปาดโททันสมัยปานนั้นติ
เข้าไปซื้อๆนั่งตดซื้อๆประตูเปิดเราเองเนาะ
ห่วยนั่นขนาดมึงตดเนี่ยขัดขี่เนี่ยทะลุออกเลยกูว่า
โอ้หยอกคนซื้อๆหรอก
อายาเว่าเรื่องขี่นะเฮ้ย
คิดไว้ดีอยู่
เป็นหยัง
กูหิวเข่าวะอันจังที่พี่น้องเป็นจะไดร้านค้าร้านขายมันขายดีอยู่หรอวะมือนี่คนหลายอ่ะ
โอ้ย บ่ได้ขายบ่ได้ขายมันมาหลาย
เอาคือวางจัน
หลายตะคนบ่ซื้อกินมา
แสดงว่าขายบ่ดี
เฮ็ดจะได้จังสิเหมือนสนเอา
เออ
โอ้ยก็คือบ่ปรึกษายายหมอดเนาะ
เป็นหยัง
นั่นน่ะบาร์อีสานนั่นเปลี่ยนใหม่เลยนั่น
เปลี่ยนไปไหมเลย
เปลี่ยนทุกร้านด้วย
ถ้าอยากของหมดเร็วๆเปลี่ยนเป็น
ใช่ ลงทานคำว่าเหมือนเตะปากอีมอดรถนะกูนี่แหละผู้นึงเขาแถวก้อนน่ะ
เปลี่ยนโลดเปลี่ยนโลดคันมุเจ้าอยากทุกข์
<laughs> พ่อพ่อใหญ่
เป็นหยัง
เอิ้นพ่อใหญ่ก็ได้ดอกเนาะ
เป็นหยังบ่ได้ว่า
เออ
เออมีความสุขมุเจ้าเอื้อนโลด
ไม่ เอิ้นพ่อใหญ่เอิ้นพ่อใหญ่ล่ะมันยังสมว่าแต่จะเอิ้นบัก
เออ เออ อันจังที่
เอื้อนหยังเอื้อนหยังกับเบิ่งกางเกงเขาใส่แน่
เออ
เนี่ย
เออ
อันหยอกพี่น้องจะเข้าได้บ่
อาหยอกที่ล่ะ
คนเอาเงินมาให้เนี่ย
เป็นหยัง
แล้ววันนี้ผู้บ่ได้เอามาให้เป็นจังไดก็ว่า
ร้องเพลงเลยถ้างั้นเสกคาถาใส่เลย
โอ้ลองเพลงให้เพิ่นฟังเลยเนาะ
เออเสกคาถาเออ
เออ
เอาเอาเอาหยอกเพิ่นก่อนนี่ข่อยกำลังร้องอยู่นี่
แอนโอ้โหสวดสวดพี่น้องสวดสวด
โอมจะเป่าคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้ ทองไอ้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเตง ผัวให้มีเที่ยวเก่ง เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
โอ้ พ่อใหญ่นี่ย่านบวมปิงเฝ้าเงินมาให้เลยวะ
กะจังว่าผัวกูแล้วถ้ากูลงเวทีเด่น
เอามา
เขาจะไปคุมไหนดีเท่ามือเนี่ย
เอาทางนี้ก็ลุกแล้วบัดนี้เอา
ใช่ล่ะ
ไปไป
นี่เลยทางนี้ก็ลุกแล้วบัดนี้
ไว้จังสั่นแล้วเยอะ
ทางพุ่นทางพุ่นกระยานบวมเป่งเฮือน
นะ
เอาเนี่ยให้ไป
จ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าออกมานำกันสามคนคือใส่เงินเป็นผู้เดียววะ
ใส่เงินเป็นผู้เดียว
เออ
ผู้ใดให้หิ้มต้นบ่ทอกันได้ไหม
มึงอย่าไปหาแซงเพื่อน
ข้างหนึงต้นข้างหนึงบ่ต้นแล้วนะ
อืมอันกินข้าวกินน้ำไปเนาะตากล้องนี่เนาะ
อ๋อ
ว่าท่านได้กินบ่
สร้างตายยังอยู่ยังมาหากินเอา
โอ้ย อาจารย์ที่จะบอกเพิ่นไปกินอีนี่ก็ได้
เขาบอกไปกินดอก
คอยสิมาจ้างหมอลำเด้
ฮะจ้างหมอลำ
แม่น
จ้างไปงานหยังครับ
ไว้คอยเห็นบ้านนี่เขาจ้างเขาก็อยากจ้างคือกันเด้
ถ้าบ้านน้องลันยาในจ้าง
แม่นแล้ว
เจ้าสิจ้างไปงานหยัง
เออ จ้างแจกเขาหายี่แม่นี่ล่ะ
ไว้กูบ่ทันตายเด้เฮ้ย
แจกไว้ตัว
ที่
โอ้มันเจ้าสิเรียนเขาแจก
แมน
อ่าได้เดือนไปได้มือไป
โอ้ได้เดียนแล้วจ้ะ
ได้เดือนไหนครับ
เดียนดับล่ะครับ
อีนี่แม่
โอ้ยน้องคือคางวันที่
วันที่
เออวันที่เดือนไหน
เอาวันที่สามสิบเก้า
โอ้ยมันบ่มีหรอก
เอาเอาคณะสาวหน่อยได้คอยมัก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คอยคอยว่ามันเตยมันน่ะเพื่อนเสด็จดี
บอกแต่ไปรองตั้งหัวคำแล้วครับคิวงานเดือนเมษามกราถึงเมษาปีหกแปดเต็มแล้ว
อ่ะ
ป้าป้าเข้าไปหา
นะครับตอนนี้คิวสาวเดี๋ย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 วมีเสนอมีเสนอ
ไปจ้างหนัง จ้างหนังที่บอสสั่ง
มีอีกวงเมืองภายใต้การบริหารของบอสโจ
นะ
วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาเดี๋ยวสิตั้งเวทีพี่น้องในเบื้องอีกเวทีหนึ่ง
ดิ
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนี่วงใหม่ศิลปินนี่รับได้อายุสิบหกปีเป็นต้นไป
สิบหกปี
เอา
ครับผมนี่เจ้าบังไงหน่อยมาออดิชั่นว่าเขา
ขึ้นไป
เว้ย
แรงก็ได้ขึ้นห้าง
เอาไหมคอยเบิ้งเลย
เอาบักลามาพ่อหลวงเร็วเร็ว
พ่อใจคอยจ้างเลย
นี่คือพระเอกวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
พนักงานต้อนรับมาโพดแท้
โอ้ย
โอ้ยวันซ่อนดนตรีเพิ่นมวนอยู่เนาะ
หมอลำเพื่อนเนาะกกขาขาว
โอ้ย
เอาดีให้
หมอลำเพื่อนมันต้องหาไว้ก่อน
โอ้ยปอดโป่งโอ้ยคือว่าสิบหกปีแล้วนี่พ่อ
โตกลับ
โอ้ย
สิบหกหกสิบเอ็ด
ว่าเคยซื้อติเลข
เฮ้ยหมอลำจะมาเถ่าแถวเนี่ย
จักมาคือผู้ป่วยจิตเวชแต่ผู้ไว้สู
โอ้
สุดนี่คือจะบ่ได้ซักจักเทื่อเนาะย้อนงานหลายเนาะ
สุดเปรี้ยวปาดสีมันเปรี้ยวจี
กินมัน
ขันกินเปรี้ยวคือว่าใส่แน่น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมสดชื่นนานสามเท่าผู้ตัวนั้นน่ะ
เออ
สิได้ซื้อใส่อยู่ดอก
เออ
มันเป็นเปรี้ยวธรรมดาเด้
เปรี้ยวแบบไหน
เปรี้ยวแบบไหน
ขั้นพร้อม
นั่น
ไปสแต็กก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เอาใส่น้ำส้มใส่สู้ยากแล้วนะ
เองไหนสนะ
ไอ้หยัง
เอาถอดสูตรถอกใส่เลย
มาจีเอาล่ำล่ะล่ำ
โอ้ยเป็นแต่แล้วงานกูบ่นอนนี่หรอ เอาล่ำใช่ไหมล่ะ
คิว คิวงานวันปีเกตสองหมดเลยนี่
โอ้ย สมมุติตัวข้านี่
โอ้โห
มีน้ำเสือว่าขุนแผน
ปาดล่ำขึ้นกับมวลอยู่ตลอดพี่น้องสวดสวด
มวนอยู่แต่จะเบิ่งหน้ามัน
พ่อแม่เอ๋ย
นะ
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข้าวว่าเมียไปมีสัว
กูว่าแล้วกูนึกในใจแล้วว่าหมอนี่ต้องเป็นลูกกำพร้า
ทู่จะได้ว่าเขาเป็นลูกกำพร้าด้วยนี่
ก็มาเดินหาพ่อหาแม่มันนี่ดิ
เอิ้นตอนไหน
อ้าวพ่อแม่เอ้ยนี่เด้
โอ้กูนายปอสีฟังลำนี้มา
พอซีกูก็อยู่สันเทิงอยู่เลยล่ะ
กูลำหัวใส่บูบันนี่
สู้สู้ฮอดสู้โอ้ย เห็นเขาเขาบ่จื้อ
มันเลยเลื่อน วันทองเอ๋ย กูสิบุยเพ่มังชีว่ามึงจะต้องหมุน สังว่าสูนแทบมือนี้ชีว่าเจ้าสิบอยัง โอ้ยนอ
โอ้ย คันอยากนอนก็คือบ่พักกันนอนซะก่อนละเอา
อย่างนอนย่ำไหนด้วยนี่
อุ้ยมันสิลงใจเลยจังหรอ
มันเปลี่ยนสังวาสลำเพลิน
ข่อยว่ามันเล่าหาว
เออเอกลักษณ์ของแต่ละคนพระเอกได้พระเอกได้นี่
สมพนามไปตามท้องเรื่อง เขาน่ะเองมีนามเรียกว่าขุนแผน
อืม
นะค่อยแข็งมาที
โอ้ยมึงเอาขี้ตมเพชรหูดีอีปอบนี่ก็ได้
เอาหูเอที
ขุนแผนขุนแผน
โอแผนคุณ
กูว่าพอใส่ก็มองหัน
นาน
ลงหน้าลง
มันนายหลายแต่ซุ่มซอย
ขุนแผน
พี่น้องเอ๋ย
เออ
เดี๋ยวนี้สิบปันสาหาบาลือเขากระเบาว่าเมียเขามีสู่ใหม่
เออ
ขุนแผนแสนเจ็บใจเมียหนีไปลักเล่นสู้มันนั่นก็สร้างเป็น
งานหนาซะเหลือเกิน
เป็นได้เห็นใจ
หัวไปลบเมียเล่นสู้อีวันทองอีสองใจ
แม่น
บัดได้แท้มันมานั่งอีออก็บอกคุณสั่งอยู่นี่นี่
ฆ่าแม่มันตายโลด
อ้าว
กูเจ็บอกปัดไฟใหม่กูเจ็บใจ
ตายแล้วเออ
มาหาหนีไป
ลูกกู
เออเออเออกูตายแล้ว
โอ้ยดาบพอท่านได้ถอดที่สิเป็นจานตายหมด
อีวันทอง
เนี่ย
ไปอย่างมึงจะไปมีสู้
เดี๋ยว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 แม่ยายมอดมันบ่แม่นแม่ยายเจือน
พวกมันเลิกกินเหล้ากินขวดเดี๋ยวไปเลย
เออเงินไหล
ไม่
แม่นอย่างของว่าอย่างของหัน
อีวันทอง
อย่าง
มึงเป็นยังจะเป็นคนสองร้อย
เดี๋ยวมึงอย่าเอานิสัยกูไปใส่อีกอบเนี่ย
หนหนหวยอยู่
ใจเย็นๆที่ล่ะ
จะมาวัดท้องวัดจันทร์แมงอย่างอยู่นี่
อ้าว ไม่อยากจะมาขืนเสียงกับกูบาดเนี่ยเอากูนี่ขุนแผนกูนี่ของจริงกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูตีแท้กูตีแท้ขอสองร้อยเพื่อได้ซื้อเราแก้ไอ้ไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไปไหม ฟาด บักปอยอเอ้ย
แม่นยังปยอ
ปัญญาอ่อน ภาคแต่กูจะขึ้นเสียงตัว มึงนี่เป็นหลายเนาะ
เป็นยังไงนี่
ตั้งแต่พัดน้ำกระท่อมถือกฎหมายมันนี่สแตกเราร้อนเขาร้อนเขา
โอ้ย
เอาว่าอยู่นี่มันเป็นจังซี่ย้อนกินน้ำกระท่อมจีนี่
เอ้ย
บ่ได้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 
โอ้ย อย่าไปหากินเด้อพี่น้องบอกลูกบอกหลานจะไปหากินมันสิเป็นจังซี่ครับ
เออ
เศร้ากินน้ำกระท่อมเศร้าเลย
เออเศร้าเลย
เออ
กินน้ำอย่างอื่นผุนน่ะ
เชกินน้ำอย่าง
น้ำเสียงหน้าผุน
น้ำเอาตายซ้ำเนี่ยบันนี่
โอ้ยเว้ยเนาะ
อีจันลงตื้อไปยัง ลุกขึ้น
ฉันแม่นปึก
โอ้
โอ้กูก็เริ่มร้อนนะมึงแล้วล่ะ
แสดงว่านี่คืออีวันทองแมนบอก
มันบ่แม่นกูแม่มัน
เอาเนี่ย
มึงอย่ามาเล่นของกูเด้
เราอีวันทองผู้ใดบันเนี่ย
ห่วย
ข่อยกับว่าแมนนี่
นี่ ผมเป็นคุณแผนผมต้องขายอีวันทองดิ
เออกะหูอยู่ดอกเจ้ามาเป็นผู้แรกฉากต่อไปขุนสร้างกับวันทองเขาจังสิออกจังมาคา
เอาประท่านฮอดสาขาดิ
โอ้ยน้องทุกเท่าคือบ่ใส่มานะบุเลย
มัน มัน ข่อยไปเขาห้องน้ำมันไกล
ฮะ
ข่อยก็เลยลงไปทั้งทงหน้าพุ่นเพิ่นว่าจะไปเขาป่าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้ไปทั้งทงหน้า
เออ เออ
ไปและก็บ่มีน้ำล้างอะถอดแม่มันทุ่งเท่านี่ละเสร็จไว้ มือสองสิไปย่องน้ำหมอ
เนี่ย
สากหน้าแม่นบ่ครับ
เออสร้างนาสร้างนา
ครับครับครับ
เอาบักลามาลูกมามาอุ้ยสากต่อไปมา
หมอลำ หมอลำผีป่า
จะสักคือเขาเออตัวนั่นละมา
อ่าอย่างเดียวว่านี่มีแตะขากับขา
หมอนี่มาแต่จตุรพักษ์พิมาน
แต่ใส่เย็ด
เอารอรอไม่รุนไม่รุน
เป็นหยัง
มึงหยุดอีเถ่า
โอ้มึงว่า
มึงสิไปใส่
มึงว่ากูเฒ่า
แมน
มึงไปฆ่าแม่มึงถิ่มไป แม่มึงเฒ่ากว่ากูอีกเด้
<laughs>
อ้าว
แม่เสี่ยวผัวไม่ตี มึงพ่อใจยังก็รอดแท้
เฮ้ย
มาเฮ้ยเฮ้ยเด้อวนเสี่ยวมึงดิ
มึงรู้บ่ว่ากูเป็นไผ
อ้าว
บ่รู้แล้ว
กูให้โอกาสมึงอีกรอบ
เนี่ย
มึงรู้จักบ่ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้ เอาลูกอีนี่ลูกอีต่อหม้อนี่แหม
ไม่ยังต่อหม้อ
แตกหมา
แน่ ห่วยแม่เขานางเบิ้งอยู่นี่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ขอโทษด้วยแม่
อ๋อ
มันหลุย
กูจักแล้วว่ากูเป็นไผ
เอามึงมาสร้างหุ่นจักเถอะ
นั่น
กูเนี่ยแหละคือมาโหนจ่า
มหาโจร
โอ้ยแต่ละมุกของมึงเนี่ยเนาะ
นี่
ไม่เป็นตาย่านแท้ มาโหนจ่า
มึงรู้บ่ว่ากูขามาเลยจะคน
ยังเหลว
กูนี่แหละเป็นมหาโจรที่ขามาหลายที่สุด
อ่า
มึงสิเห็นอย่างครับ
ขามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ มึงนี่แหละศพที่พัน
ห่วย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีเบอร์
มึงบ่หูจักสอกล้วยไม้สิบร้อยเอ็ดตินี่
มันบ่แม่นมึงสิไปไล่เขาจังสั่นได้เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็เล่นเป็นโจรมึงก็ให้มัน โหดกุดนี่แน่
ครับ
มีใส่น้ำเขาวะนี่
มี
เคยตีมวยอยู่เด้
เฮ้ย
โหดโหดไหมโหดโหดไหม
มึงเอานิ้วมึงมา
เอา
มึงเดนิ้วมึงมา
เดี๋ยวมึงเป็นขุนโจรจะด้วยนี่
เดโค้ยมึงมา
เฮ้ย
เดข้อ
มึงซื้อวางไหนกันเป็นโจรเอา
ซื้อองค์ปริมาณ
โอ้ยเนาะเนาะเนาะ
องคุลิมาน
องคุลิมานมึงสิมาอมไปตาพ่อมึงสิปริมาณ
เออนั่นละเอาค่อยเออเอาข้อมึงมา
โอ้ย
เหนียว
เตะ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 เว้ยตาเบาก็บอกผิดเบาถือเว้ยเอาแบบเฮาเฮาแบบเฮาเฮา
หมอรับ หมอรับพี่บ้าก็ซ่อมด้วยกัน
เออ
เอาเอาเอา
อ่ะบางระจัน
แล้วม่านหัวผม เอาลอกกันลอก
เอาแล้วบาด ได้เวลาเขาคอกแล้ว
เอาหลีกเด้อหลีกเด้อหลีกเด้อทางนั้นหลีกหลีกหลีก
ตัวตัว เอ้ย โอ้ยบักห้าหัวหยองเอ้ยจะมันตกงานตาย
ไอ้กูงงเว้ยบักใดมากก็คือกันเหมือนไหม
หมอลำพี่บ่าฟังตะขาอย่างเดียว แต่มาอิด บักปอบมันออกมากกับขุนแผน
ไปได้ได้บาด
บอกฟังปากฟังบอกเอียง
ถ้าแตกยากถ้าแตกยาก
นั่นยังบาด หามันไว้หามันไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าแตกยากแต่เขา
แม่ แม่
ไม่ยัง
เบิ่งหัวให้กูนะว่ามันแตกแล้วตี
หัวมึงเนี่ย
เออ
คือมีแต่ขี้กาก
เออ เออคือเป็นหูบเย็นๆอุ่นๆวับ
อันนี้ก็จักไม่หยังดอกนี่ก็ได้
อย่างพอ
มึงเห็นหยังกูบ่เนี่ย
แน่หนูก็มาหายาตัวเนาะ
เอาหายาอย่าง
น่ะ
เนาะยาหนูว่ามันเลย
เอากูบ่เป็นยามึงได้ละนี่ก็บ่เป็นยา
แน่
มึงรับเรื่องไหนเดี๋ยวนี้
หนูล้ำยากินปิงจ้ะ
เอารับยากินปิงจะได้เขารับเรื่องขุนแผน
เขาล้ำยากินปิง
เอาอี
เอาทั้งคนกับองคุลิมาน
โอ้ยมันกูหลวมโตคอเบิ่งแต่เหิงเนาะหมอลำเนี่ย
โอ้ยตายกู
เขาไปล้ำยังนี่ป่ะ
เออ
เขาไปล้ำยังนี่ป่ะ
รับเรื่องนี้แหละครับจะสั่นไปบอกเขารับเรื่องนี้เด้อล่ะเด้อ
ออกมาสามคน
เออเอาเรื่องนี้เลยเอาเรื่องนี้เลย
ขุนแผนปริมาณ ยากินปิง
นั่น กูได้ม้วนพระมาอีกบาท
เอา คือว่าถ้าได้ใจขาดทุพระคือมาแล้ว โอ้ ได้ตาย
เรฟเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวลีน้อย
จะได้มาจะได้นอกพระ
ใจพี่ยังแก่นน้อยนำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทางธรรมกับบันลูใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ย
โอ้ เป็นแต่ได้กินเขาไม่ปีหน้าบ่ละข้างโอข้างโอยแต่นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้าลูก
หลีพวง
อิลีวดา
หลีพวงมาจังหวัดใด
มันยังหลีปวง
หลวงพี่
โอ้หนอ
อิลีวดา
ไม่อย่างเรียวดาบ่
อิลาวดี
ซุ่มนี่มักซื้อเรียก
มึงนี่นะมาเป็นมันน่าเป็นคนสอมรอมสอมปลอมหลายจิตหลายใจมึงหูว่ากูน้ำหามึงแทบพลิกแผ่นดิน
เป็นอย่างนี้
โลกกูมาอยู่นี่เหรอ
โอ้ ยกูจะบีบดังเอา
ฮะ มีไหมอ่ะ
ออกมาแล้วไม่ฟังอะไรเลย
ทำไม
จะมาลีลาวดีอะไรอยู่แถวนี้อ่ะ
โอ้
เอาละมึงชื่ออะไร
เจ้าภาพ
ฮะ
โอ้ยสี่เหลี่ยมเอาโลก
เจ้าพี่
เจ้าภาพอู้มึงจะนึกกระดังโด่งดิอยู่ตลอดเนาะดังโด่ง
อย่าไปจับดังเราดูไร
มึงจะนึกกระคือไหม
ห้ามันเปี้ยหยอกนี้ในเนี่ยเอายกเปี้ยหยอกนี้
อุ้ยบักลาเมื่อคือแต่บักลาคือเอ็นคือผู้ไปน้ำประถังซ้ำจังกันไหมถือเอาผู้ถือไม่เท่าย่างออกก้อนดีๆไหม
ผู้ใด แม่นไผล่ะ
ใช่อยู่
ใส่อิ๋วคือหยัง
ลิง
แน่โอ้
บ่เล่นดอกบ่เล่นดอกใส่เอวกูบ่เล่น
ยสัว
เป็นอย่าง
ขันน้ำหาพระไตรปิฎก
คันว่าอยู่เสียงอีสานกับพากันเว้าจนจนเหย้าหมดไหมแหลมไหม
นั่นแล้ว
ผู้นั้นก็ลิงผู้นี้ก็ลิง
เรากลับขึ้นเนาะ
กูหนีมาย้อนอันนี้ล่ะลิงลิงนี่ล่ะกูหนีมาอยู่นี่ล่ะ
เออเพราะมาอยู่สาวน้อยก็ยังพากันว่าลิงอีกอยู่ติ
เอาก็ลิงเนาะเราก็คือลิงไหมลิงลิง
มาอยู่นี่ก็
ให้เกียรติเล่าเนี่ยเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอยู่นี่
ลิงลิง
เจ็ดแปดปีแล้วลิงลิงอยู่
เออ
แม่นอายุก็หลายแล้ว
นี่ล่ะ
เขาพี่ปอบนี่ก็คืออีหลี
ก็ว่าเจกันละ
ก็สมพ่อเขาว่าดอก
การเจกันร่างใจกัน
ห่วยคือเคยเห็นอยู่เสียงอีสาน
แม่นละพอให้มาอยู่น้ำแต่เด้อ
เออ
เด้อ
โอ้เท่าไรเนาะปีนี้
เพิ่นเปลี่ยนชื่อให้เด้มาอยู่นี่
เนี่ยอยู่เสียงอีสานขั้นสมขายวันนี้เนี่ย
เป็นยายม่วน อืม
อ้าว
เออ
สมซี
เจ้าของสมเลยสมงัวสมหมูเนี่ยคันแซ่บแซ่บ
เฮ็ดแซ่บซ้ำ
คอยเฮ็ดสมงัวขาย
สมมื้อนั้นก็สมมื้อนั้นคันสมกล้วยก็แซ่บ
เออ
ยังบ่ทันคันสมเลยเฮ้ย
สมกล้วยสมหมูกับควันเหลืออีกสมนึงข่อยอยากขั้นอยู่นั่น
คันหยัง
ข่อยขั้นสมลิงไหมมันนี่เม็ดพริกกัดใส่กึบกึบก็สิแซ่บหรอก
นั่นละคันหลายๆเด้อไปสู่พ่อมึง
อ้าวพระอาจารย์ขอสิขั้นหลายอยู่อยู่เอาไปเพื่อพอเจ้าน้ำ
พ่อกูตาย
อืม
มาหาตาคันหลายกันดอกพ่อก่อยบ่อยาก
แต่พอมึงยังอยู่ติบัดนี้
เอายังหลายอยู่หลายคนอีกต่างหากพ่อก่อย
ไปเกิดแล้วบอกสงครามโพสีเนี่ย
เอาพระนี่ให้ถามเนี่ย
ทำไม
พระเป็นหยังพระเพิ่นจังให้พร
เอาเพิ่นคือให้พร
เอา
เพิ่นไหนพ่อนตัวเพิ่นมันไม่มีที่ไหน
เพิ่นว่า
ได้บ่
เออขอท่าอยู่
ได้บ่
เออได้
ได้บ่
เออได้ได้มือนี่ได้
ได้ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกเขารับเรื่องนี้สัตว์พอเด้ออุ้ยสัตว์
เออรับเรื่องเรวัดนี่ละ
สลัดอีหลีสลัดอีหลีรับเรื่องนี้เลย
สลัดสลัดตัว
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองสะสัว
มันมาอีกแล้ว
ความนี่ก็ได้
หัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นก็สั่งโอ้โหอีวันทองอีโมลากากีกูบ่คิดบ่ฝันเลยว่าขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเว้นนะ
เอา
โอ้โหชาติชั่วกูจะตัดคอมึงเสียประจาน
โอ้ยเนาะ
ออกให้เป็นเยี่ยมอย่างแกสามัญชนคนทั่วไป
จะได้จะมา
มึงตายมึงตาย
เอาเอาหัวมันใกล้ถือค้อนมาเนี่ย
โอ๊ยก็เลยสิว่าได้ขากูดิ
จ้าเฝ้า
ว่าได้ขากูหรอกขึ้นเหนียวกูวะ
ผู้ใดบอกไพ่เขาหลัง มันเอาบ่ฮอด เอา
ก็ออกให้มันเนี่ยเอาบ่ได้มาใส่ใจขา
นี่
แน่ลูกกูบัด
มึงตายกูที่ตัดคอมึงมึง
เอามันไปไป
มึงสิไปแส
เขาเขาจะขาหนู
อ๋อ มึงแอบไม่สู้กับพระมันบ่
เอาแล้ว
มึงเสียงนิ้วไว้มันบ่
ไม่ได้เสียงนิ้ว
เอานิ้วมา
เออเออนิ้วความ
เอาให้มัน
เอานิ้วมึงมา
ยาว
เอาให้มัน
เอานิ้วมึงมา
โอ้คือตีแบบนั้นมันตีบ่มีศีลเลยเว้ย
ว่าเศร้าเถาะเศร้าเถาะกับบ่เศร้า
ตีน้องตีนุ่งก็จะตีจังส
เออ
ตี
าร
เบิ่ง
ให้ตีจะได้ละพี่ไอ
ตีมีวิตามินกว่านั้นแล้ว
ยังวิตามิน
วิธีวิธีมันวิตามิน
โอ้ยเนาะ
ตีให้มีศีล
ตีให้เบิ้ง
เออเออ
เบิ่ง
แน่ผู้ตีเป็นนั่นน่ะ
อุ้ยสาธิตท่องจันทร์ในเบิ้งเอาเลิกบ่เพิ่นเอิญนี่
เออ
เอาไม่ไปเลย
เนี่ยตีแบบมีศีลเนี่ย
วิธีการตี
อุ้ยไปเอ็กซเรย์สมองได้หมื่น
ลิ้นบ่ล่ะ
เจ้าพวกเกี่ยวถอยไปเลย อันนี้มันของข่อย
มึงกับพวกเกี่ยวคือกัน
จะญาติฉันหลาย
นี่มันอีวันทองเมียกู
เอามันเลย
อันนี้มันของข่อย
มึงถอยไปมึงอย่ามา
เอามาเลยเอ้ยตายสาม
เจ็บ
มุนกะทิมุนกะทิ
ปืนบ่ออกเฮ็ดเสียงให้เนี่ยเดี๋ยวโอ้ยว่าท่านได้ยิงอยู่วะมึงขึ้นมาหนีตะก่อนเอามึงนะมึงก็บ่ยิงก็ได้วะ
ไป
เอ้ยมึงเสียววันนิ้วอ่ะมึงคืออยากแมมตายแต่น้ำนิ้วแท้มึงขึ้นมาเอานิ้วก่อนมึงเอาวะนิ้วกูหาชิบเก้าพุ่นเด้เดี๋ยว
เดี๋ยวกูจับยัดปากเลยบักสัตว์ทุกชนิดใส่ละพระอยู่ใส่ละพระหลวงพี่
ก็สร้างเด้อหนูนอนหน้าหนูบ่ฮู้เด้อ
โอ้บอกเลขพอถึงละหายอยู่น้ำพ้นละวันที
ว่ายยายวัดเดือนละสามเที่ยพอแล้วกูเขาที่น้ำขากู
พี่เนน พี่เนน
บาทโทสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดแม่มึงที่พระเอิญพี่เนน
ตั้งแต่เห็นหน้านุ่มๆอยู่
พี่เนนมัน อ่ะสินสิบตัวหนึ่ง
ลุกขึ้น
รู้ไหมยัง
พระจริงๆแล้วเราอ่ะ
ก็ใช่แล้วสิเศรษฐีมีเงินเขาซื้อรักได้
เป็นพระจริงๆเหรอ พระเคยโดน เคยโดนหอมแก้ม พี่เป็นคนโหดนะน้องเคยตายหรือเปล่าเคยตายหรือเปล่า
อ๋อเมื่อวานเนี่ยตายสองเถี่ย
มานี่เลยมานี่เลย ไป อุ้ยตาย มาคือลิงขี่มาตัดไส้ทบัต
แค่อย่างนั้นมาดูตามาตาเลียเลย
วิ
มาสร้างเป็ดคนจังสี่แท้
พญาแหลมจะมาเป็นแห้งแต่พญาแหลม
มึงเห็นกูจังสี่มึงก็เห็นกูจังสี่
ไปอดเจียสันได้ไหมทีเนี้ย
กูสมนายมึง
เอาละ
พักนะบักกูฮอก
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยและทุ่งกับ